มา ทางกรมอุทยาน
ศาสตร์นะพอบ้านเรือนลิงไม่มีพัฒนาบ้านเมืองไปนะผู้คนก็จะกลับไปต่างๆเชื่อว่าการที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้อย่างเป็นอุดหนุนช่วยเทศบาล
เพราะฉะนั้นก็กลายว่า คนลพบุรี นะครับว่าเพราะว่ามันไม่ใช่มีกรงอย่างเดียวเพราะมันจะเป็นกรง
วัน ที่มีความก้าวหน้าของพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีอีกวาระหนึ่งนะครับ จากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราได้อาคารบ้านเรือนที่ทรุดโทรมทำอย่างไรจึงจะมีการ พัฒนาตกแต่งให้มันสวยซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เราทำไปเกือบหมดแล้วระยะสั้น เข้าไปอยู่ในสวนอนุบาลลิงที่โพเก้าต้น ซึ่งขณะนี้ก็ได้บานเมืองลพบุรีเนี่ยขณะนี้ประมาณ 2,300 ตัว นะฮะ แต่ยังมีลิงบางส่วนซึ่งความสามารถในการขังลิงในการเก็บลิงคราวนี้หมดละกรงที่เรามีอยู่เต็มจำนวนเรื่องลิงที่ยังเหลืออยู่ก็น่าจะหมดไปภายในปีนี้ ที่ลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ไปจบที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุอันนี้ก็คือ คำนวณค่าใช้จ่ายเบื้องต้น มาให้หนึ่งเส้นนะครับเพราะฉะนั้นก็นะฮะเพื่อให้เป็น ตัวอย่างกับตอกซอกซอยถนนอื่นๆในเขตเมืองเก่าด้วยนะฮะ
ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ริเริ่ม จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ อันนั้น ในส่วนของผมนะครับ
จำนวนปริมาณลิงมันมาก และสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนก็แล้วแต่ทุกอย่างพังหมดนะฮะ ไฟก็ติดก็พัง
ก็ได้รับโจทย์ว่าให้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดย
บอกว่า ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวบริเวณเขตเมืองเก่าเนี่ยโดนแย่งชิงทรัพย์สิน
แล้วก็ความต้องการต่างๆนะคะถัดไป ก็ทำให้มีความเข้าใจเรื่องทั้งปัญหาแล้วก็โอกาสในการพัฒนาพื้นที่จะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนตั้งค่าแล้วก็เจริญรุ่งเรืองค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายดอกซิ่งดอกซอที่พูดถึงนะคะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวหรือผู้คนที่จะเดินอยู่ในเมืองเนี่ยต้องการจุดนำสายตาโดยที่มีการจัดการระบบเรื่องน้ำทิ้งนะคะประปาให้มีความสะอาดมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการให้อยู่ใน สามารถใช้งานได้นะคะโดยที่สามารถเสนอให้ปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะคะโดยที่ให้ มีความร่มรื่น ปรับปรุงทัศนียภาพให้มีความร่มรื่นคนสามารถนั่งพักคอยได้หรือว่าเป็นกิจกรรมของชุมชน
ขอให้ย้ายลิงทั้งหมดไป สัก2 ปีก่อน พอฟื้นฟูจากที่ทำโครงการไฟ ผ่านเนี่ยก็จะมองเห็นนะครับเนาะ
ที่เราเป็นรับผิดชอบอยู่ตอนนี้คือเราเป็นไกด์ในการนำนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนแน่นอนค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อความสะดวกสบายในการ
ยามสร้างสิ่งดีต่อไป ส่วนเรื่องที่บอกว่าตึกเนี่ยควรจะมีสีครีมอย่างเดียวไหมไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นเขาถามได้ตัวถามมา
มีข้อคำถามว่า เราอยากจะคงจำนวนลิงไว้หรือเปล่า ถ้าคง เท่าที่เห็น รูปแบบ
นะครับที่มีความเชื่อมโยงกัน ผมอยากให้การจัดการนะครับในตัวเมืองเก่าเนี่ยมีความเชื่อมโยง
พ่อ รุ่นลูกโตขึ้นก็ย้ายออก ตัวเมืองจะมีแต่คนออกมากกว่าคนเข้านะครับ ความเจริญค่อยๆน้อยลง
อาจารย์เสรีนะครับมาร่วมวางแนวคิดครับผมออกแนวคิดอาจารย์ก็หาทีมงานมาร่วมดำเนินการ